เคยไหมยิ่งดึก สมองยิ่งไม่ยอมเงียบ ทำไมเรื่องเล็กนิดเดียวถึงทำให้ใจเรานอนไม่หลับ เคยไหมครับ แค่คำพูดสั้นๆประโยคเดียว แค่สีหน้าที่เราอ่านไม่ออก แค่ข้อความที่ดูเหมือนมีอะไรบางอย่าง ทั้งที่มันเป็นเรื่องเล็กมาก แต่ใจกลับเอาไปคิดต่อ คิดซ้ำ คิดวน จนในที่สุด คืนนั้นเราก็นอนไม่หลับ แล้วเราก็โทษตัวเองว่าเป็นคนคิดมาก เป็นคนอ่อนไหว เป็นคนไม่เข้มแข็งเหมือนคนอื่น แต่ความจริงอาจไม่ใช่อย่างนั้นเลย คุณไม่ได้อ่อนแอ คุณเพียงแค่มีสมองที่กำลังพยายามปกป้องคุณ สมองไม่ได้อยากให้คุณทุกข์ แต่มันอยากให้คุณรอด หน้าที่ดั้งเดิมของสมองไม่ใช่ทำให้คุณมีความสุข แต่คือทำให้คุณปลอดภัย มันถูกออกแบบมาให้มองหาอันตราย แม้ในสิ่งที่ยังไม่เกิดขึ้น เมื่อมีความไม่ชัดเจน สมองจะรีบสร้างคำอธิบาย รีบตีความ รีบจินตนาการผลลัพธ์ล่วงหน้า เพราะสำหรับมันแล้ว ความไม่แน่นอน เท่ากับความเสี่ยง ปัญหาก็คือว่าโลกสมัยนี้ ไม่ได้เต็มไปด้วยเสือหรือพายุ แต่มันเต็มไปด้วยความคลุมเครือ และความคลุมเครือคือสนามเล่นของความคิดฟุ้งซ่าน เราไม่ได้ทุกข์เพราะความจริง เราเหนื่อยเพราะเรื่องราวที่เราสร้างขึ้นในหัว การปิดสวิตช์สมอง ไม่ใช่การสั่งให้คุณหยุดคิด หลายคนพยายามบอกตัวเองว่า หยุดคิดได้แล้ว แต่ยิ่งสั่ง ยิ่งคิดหนักกว่าเดิม เพราะการต่อต้านความคิด คือการให้ความสำคัญกับมัน วิธีที่ลึกกว่านั้นคือ ไม่ต้องหยุดคิด แค่เปลี่ยนตำแหน่งที่ยืน แทนที่จะจมอยู่ในความคิด ลองถอยออกมาดูมัน จาก ฉันมีปัญหา เปลี่ยนเป็น ตอนนี้กำลังมีความคิดเกิดขึ้นในใจฉัน แค่เพิ่มคำว่ากำลังมีความคิด คุณก็จะเห็นช่องว่างบางอย่าง ช่องว่างระหว่างคุณ ตัวคุณ กับความคิดของคุณ และในช่องว่างนั้น มีความสงบซ่อนอยู่ เริ่มจากลมหายใจ ไม่ใช่ความคิด เวลาสมองหมุนเร็ว อย่าเริ่มแก้ที่เหตุผล เริ่มที่ร่างกาย หายใจเข้าลึกๆช้าๆรับรู้ว่าลมกำลังผ่านปลายจมูก หายใจออกยาวๆ เหมือนปล่อยของหนักลงจากมือ ทำแบบนี้ 2-3 นาที ลมหายใจคือสวิตช์ของระบบประสาท เมื่อร่างกายรู้สึกปลอดภัย สมองจะลดการเตือนภัยลง และความคิดที่เคยโหมแรง จะค่อยๆเบาลงเอง แต่คุณ ไม่ต้อง ชนะความคิด แค่ปล่อยให้มันผ่านไป เป็นเพื่อนกับความไม่แน่นอน ความกังวลส่วนใหญ่เกิดจาก การอยากควบคุมสิ่งที่ควบคุมไม่ได้ เราอยากรู้อนาคต อยากมั่นใจว่าจะไม่ผิดพลาด อยากให้ทุกอย่างชัดเจน แต่ชีวิตไม่เคยให้ความชัดเจนทั้งหมด ลองมองย้อนกลับไป ในวันที่คุณเคยกลัวมากๆ สุดท้ายคุณก็ผ่านมันมาได้ใช่ไหม ความไม่แน่นอน ไม่ได้แปลว่าอันตรายเสมอไป บางครั้งมันคือพื้นที่ว่าง ที่ชีวิต กำลังเตรียมบางอย่างใหม่ให้คุณ แทนที่จะถามว่า ถ้ามันแย่ล่ะ ลองถามใหม่ว่า ถ้ามันไม่ได้แย่อย่างที่คิดล่ะ แค่เปลี่ยนคำถาม ทิศทางของใจจะเปลี่ยนทันที เลิกแบกโลกที่ไม่ใช่ของเรา หลายครั้งที่ใจหนัก ไม่ใช่เพราะปัญหาใหญ่ แต่เพราะเรา แบกทุกอย่างไว้เอง เราพยายามควบคุมความคิดคนอื่น ควบคุมผลลัพธ์ ควบคุมอนาคต จนลืมไปว่า สิ่งที่เราควบคุมได้จริงๆมีเพียงการกระทำและท่าทีของเรา แยกให้ชัดว่า อะไรคือหน้าที่ของคุณ อะไรไม่ใช่ และวางสิ่งที่ไม่ใช่ลง คุณไม่ได้เกิดมาเพื่อแบกโลก คุณเกิดมาเพื่อมีชีวิต คุณไม่ต้องสมบูรณ์แบบเพื่อจะมีคุณค่า หลายความคิดวนซ้ำ เกิดจากความกลัวว่า ฉันดีพอหรือยัง เราย้อนทบทวนความพูด กลัวจะทำผิด กลัวคนจะไม่ชอบ กลัวถูกปฏิเสธ แต่ความไม่สมบูรณ์ไม่ใช่ข้อบกพร่องของชีวิต มันคือธรรมชาติของชีวิต คุณสามารถพลาดได้ เรียนรู้ได้ เติบโตได้ โดยที่คุณค่าในตัวของคุณไม่ได้ลดลงแม้แต่นิดเดียว ก่อนนอนคืนนี้ คุณไม่จำเป็นต้องหาคำตอบให้ทุกเรื่อง ไม่จำเป็นต้องตัดสินใจทุกอย่าง บางเรื่องปล่อยให้พรุ่งนี้ดูแลก็ได้ บางคำตอบต้องใช้เวลา และบางความกังวลจะหายไปเอง เมื่อเราไม่เติมพลังให้มัน คืนนี้แค่หายใจ แค่รับรู้ว่าคุณยังมีชีวิต และหัวใจยังเต้นอยู่ นั่นก็เพียงพอแล้ว คุณไม่ได้คิดมาก คุณแค่ยังเรียนรู้ และยังต้องเรียนรู้วิธีการวางใจ ทุกครั้งที่คุณรู้ตัว ทุกครั้งที่คุณหายใจอย่างมีสติ คุณกำลังปิดสวิตช์สมองอย่างอ่อนโยน ทีละนิด ทีละคืน จนวันหนึ่ง เรื่องเล็กๆ จะไม่สามารถขโมยความสงบจากคุณได้อีก และคุณจะค้นพบว่า สันติภาพไม่ได้อยู่ที่โลกภายนอก แต่มันเริ่มต้นที่การหยุดวิ่งตามความคิดของตัวเอง